ชมพู่อารยาขอปล่อยของจัดเต็มชุดบิกินี่สีขาวหุ่นคุณแม่ลูกสองแซ่บขนาดนี้จริงดิ เชื่อว่าหลายคนนั้นโดยเฉพาะหนุ่มๆชื่นชอบสาวคนนี้เป็นอย่างมากสำหรับสาวชมพู่อารยา คุณแม่สุดแซ่บของน้องสายฟ้าพายุ ที่บอกเลยว่าหลายคนยกให้สาวคนนี้เป็นเจ้าแม่เบอร์หนึ่งเรื่องแฟชั่น ล่าสุดสาวชมขอปล่อยทีเด็ดเป็นเซตบิกินี่สีขาว อวดกล้ามท้องแน่นๆ บอกเลยว่าทำหนุ่มๆมองทำตาค้างนี่หุ่นคุณแม่ลูกสองจริงเหรอ โดยสาวชมพู่โพสต์รูปพร้อมแคปชั่น แฮชแท็ก Discover เสน่ห์ว่า ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ บอกเลยว่าหุ่นของคุณแม่ลูกสองคนนี้ยังแซ่บไม่มีเปลี่ยนจ้า